อ่ะเจอสาวเลยเหมือนกันแล้วพี่สาวจ๋าทักทายนิดนึง
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออพี่สาวเพราะอะไรถึงตัดสินใจมาทำเรื่องนี้จ๊ะ
เอ่อเวลานั่งนานๆใส่กางเกงเงี้ยมันเจ็บค่ะ มันเจ็บมันเดินทางยากค่ะ
พี่มันจริงไหมที่เขาบอกว่าต้องเปลี่ยนท่านั่งเปลี่ยนอิริยาบถ
ประมาณจริงค่ะ
<laughs> เหมือนบางทีต้องแอบนั่งตูดเดียวเพื่อให้ไม่ไม่ให้น้องเราเจ็บจริงไหมพี่
<laughs> จริงค่ะ
<laughs> มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะว่าเวลาเดินทางไกลๆอย่างแบบนั่งเครื่องไปต่างประเทศอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือ คือลงลงทุนลงทุนที่ไม่ใส่กางเกงใน
เอาแล้ว อุ้ยพี่สาว
<laughs> คือแบบถ้าถ้าใส่กางเกงในอ่ะก็คือผ้ากางเกงในมันจะไปยัดข้างในแล้วมันก็
ค่ะ มันไปพับน้องสาวเราด้วย
ใช่ใช่แล้วมันมันมันนั่งยากมันเจ็บก็เลยไม่ใส่ดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย
อุ้ยพศเราแน่นอนมากโอ้โหเทคนิคใหม่ไม่ใส่กางเกงในไปต่างประเทศ
<laughs> ใช่เพราะว่าเนี่ยปัญหานี้แหละ มัน
ค่ะ
มันไปเสียดสีอย่างเงี้ยมันของเรามันมีปัญหาหนัก
ค่ะ
คือเจ็บถลอกอะไรเงี้ยเจ็บ
โอ้โห ถลอกด้วย
เวลาฉี่อย่างเงี้ยมันมันแสบเลยอ่ะมันมีปัญหาเนี่ย
จริง แสดงว่าเป็นมานานจนถึงขั้นว่ามันต้องถลอกปอกเปิกกันได้โอ้
ใช่ก็คือต้องต้องต้องเอาทิ้งต้องตัดทิ้งนะคะ
ตัดทิ้งอย่างเดียวโอ้โห
ใช่ค่ะ
ดูข้อมูลมาแรมปีเลยพี่ค่ะพิจารณายังไงเห็นคลิปไหนของพี่หมอไก่คะถึงมา
อ่า มันมันเป็นเซนส์มากกว่า
อ่า
มีหลายคลินิกที่ราคาถูกเนาะ
ค่ะ
แต่เราเลือกคลินิกนี้เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเออคลินิกนี้แหละมันใช่สำหรับเรา
ค่ะ
เราเราไม่ได้เกี่ยงเรื่องราคาแต่เราดูแล้วมันรู้สึกว่ามัน มันอยากมาตรงนี้อะค่ะ
อยากมา
เวลาทำอะไรก็ไม่ได้คิดเยอะกับการจ่ายถ้าเราทำในสิ่งที่มันมันมันดีกับชีวิตเราอะค่ะ
ค่ะ อืม
ประมาณนั้น
เลือกทั้งทีต้องให้ดีไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
ไกลแค่ไหนคือใกล้
ประมาณนั้นแหละค่ะ <laughs>
โอ้โหเลิ ศ